สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับมาอยู่กับผมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับอยู่ในฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับกับเหล่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมเพาะเลี้ยงเอาไว้นะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาลงคลิปวิดีโอนะครับหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปนะครับไปเกือบ1 เดือนนะครับก็ด้วยหลายๆอย่างนะครับเลยไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ1 เดือนผ่านไปนะครับพัฒนาการของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับในฟาร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะชื้นมีวันนี้วันเดียวนะครับเพิ่ง อากาศเริ่มแห้งนะครับพายุน่าจะไปแล้วนะฮะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่มีอยู่นะครับ ก็ตอนนี้บางส่วนนะครับที่อายุเยอะนะครับผมก็ได้โละได้ขายออกไปนะครับ แล้วก็นำส่วนใหม่บางตัวเข้ามานะครับมาทดแทนนะครับในอัตราที่เท่าๆกันนะครับ สมมติว่าขายไป20ตัวนะครับผมก็จะพยายามหาไก่สาวนะครับ เข้ามาอีก20ตัวเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะคุมจำนวนนะครับปริมาณในการเลี้ยงนะครับไม่ให้เยอะเกินไปนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมาพาถ่ายบรรยากาศนะครับในฟาร์มนะครับในช่วงเดือน กันยายนนะครับตอนนี้ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับมีทั้งพายุนะครับมีทั้งโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกอาชีพนะครับทุกคนล้วนได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นนะครับ ในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับเลี้ยงไก่บ้านแบบนี้นะครับก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับเพิ่งเข้ามารับชมนะครับนี่เป็นอาหารที่ผมให้ในวันนี้นะครับมีข้าวแล้วก็มีข้าวโพดนะครับให้แบบง่ายๆนะครับ สลับสูตรอาหารกันไปนะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe นะครับสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ท่านอยากเลี้ยงท่านเลี้ยงอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะครับสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้นะครับบรรยากาศในฟาร์มตอนนี้นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะอยู่ประมาณ40กว่าตัวนะครับ มีไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็เนื่องจากตั้งแต่โรคระบาดตั้งแต่โรคโควิดนะครับตั้งแต่นู้นนะครับส่งผลกระทบมาเรื่อยๆนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยนะครับราคาไก่พวกนี้นะครับก็ ราคา100นะครับ90บ้าง100กว่าบ้างนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับที่ ตลาดนะครับต้องการนะครับช่วงที่ราคาดีๆเนี่ยนะครับก็ยอมรับว่า การ น่าสนใจนะครับในการสร้างรายได้เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่บ้านไก่พื้นเมืองนะครับ ไก่รุ่นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พวกนี้นะครับเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้แล้วก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เลยทีเดียวนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ราคาตกลงตอนนี้เหลือ 60-70 บาทแค่นั้นนะครับแต่สวนทางกับค่าอาหารนะครับที่แพงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับนี่ก็คือ ข้อเสียนะครับในการเลี้ยงนะครับยิ่งเราเลี้ยงเยอะเท่าไหร่นะครับขายได้น้อยเท่าไหร่นะครับค่าอาหารยังเท่าเดิมนะครับยิ่งแพงขึ้นแบบนี้นะครับก็ย่อม เสียกำไรไปแน่นอนนะครับ การเลี้ยงของผมเนี่ยนะครับก็เลยจำเป็นต้องลดนะครับปริมาณลงเอาแบบที่พอเหมาะพอดีนะครับไม่หนักเกินไปนะครับเอาที่พอไหว นะครับก็ถือว่าเป็นงาน เสริมของเรานะครับหลังจากการทำงานประจำทั่วไปนะครับเช้าเย็นเราก็มาทำงานเสริมตัวนี้แล้วก็เป็นงาน ความชอบส่วนตัวนะครับ ถือว่าได้เลี้ยงได้ดูแลเนี่ยก็สามารถเป็นแหล่งอาหารเอาไว้เลี้ยงในครอบครัวได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ได้สอบถามเข้ามานะครับทางลิงก์ไลน์นะครับที่ผมได้แปะไว้ในใต้คลิปนะครับรวมถึงลูกไก่นะครับ ตอนนี้ประสบปัญหาก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไข่น้อยมากนะครับท่านผู้ชม ไข่น้อยจริงๆผมก็เลยยังไม่ได้เก็บไข่เข้าตู้ฟักนะครับ ก็เลยปล่อยให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขาฟักตามธรรมชาติไปก่อนนะครับในช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเกิดปัญหาก็คือ ไก่ผัดขนนะครับไก่ถ่ายขนนั่นเองนะฮะแม่พันธุ์บางตัวพ่อพันธุ์บางตัวเนี่ยก็ หาโปรตีนนะครับไปเลี้ยงนะครับ โครงสร้างร่างกายตัวเองนะครับไม่อยากให้ตัวผู้นี่มา ผสมพันธุ์เท่าไหร่นะครับก็เลยเกิดปัญหา นะครับอีกทั้งไข่บางส่วนเนี่ย มันเกิดความชื้นนะครับเชื้อมันอาจจะตายนะครับทำให้ไม่สามารถเอามาฟักได้เยอะนั่นเองนะฮะ จำนวนลูกไก่ในฟาร์มก็เลยลดลงนะครับตอนนี้ท่านใดที่ สนใจลูกไก่นะครับลูกไก่พื้นเมืองลูกไก่บ้านนะครับอยากนำไปเลี้ยงต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยได้ถามเข้ามานะครับ ทีละ100ตัว200ตัวแบบนี้ก็ไม่มีให้นะครับมันมีไม่เยอะขนาดนั้นนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 ตัวแล้วจะส่งกันก็ไม่คุ้มนะครับมันน้อยเกินนะฮะในปริมาณที่น้อยเกินก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับก็เลยจำเป็นต้องให้แม่พันธุ์เนี่ยเขาฟักเองนะครับเขาเลี้ยงเองไปก่อนนะครับปล่อยตามธรรมชาติไปก่อนถ้าผ่านช่วงฤดูฝนไปนะครับ ปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยนะครับไก่พวกนี้ก็น่าจะ เต็มสมบูรณ์นะครับทั้งขนทั้งโครงสร้างนะครับพร้อมที่จะไข่แน่นอนนั่นเองนะฮะ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาถือว่ามาพบปะนะครับพี่น้องในกลุ่มวิชาชีพเลี้ยงไก่ด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับก็คือ ช่องนี้ก็คือผมลงเป็นเหมือนพัฒนาการตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงการให้อาหารนะครับการเจริญเติบโตของไก่แต่ละช่วงนะครับบันทึกไว้ว่าเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยเราทำแบบนี้นะครับ มันมีพัฒนาการไหมนะฮะ ก็แต่ละช่วงนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับจะประสบปัญหาเยอะที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะครับมีฝนตกบ่อยนะครับฝนตกค่อนข้างที่จะเกือบทุกวันนะฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหล่านี้นะครับก็อย่าลืมถ้าท่านพี่น้องเลี้ยงอยู่นะครับอย่าลืมให้ยาแก้หวัดนะครับ ให้ยารักษาโรคเขาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคหวัดต่างๆหวัดหน้าบวมนะครับโรค ไข้หวัด ตามฟาร์มนะครับถ้าระบาดปุ๊บนะครับผลเสียที่ตามมาเนี่ยเยอะแน่นอนนะครับมีช่วงหนึ่งนะครับไก่ผมหน้าบวมนะครับ ตาบวมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นไก่อายุประมาณ2เดือน3เดือนนะครับจะประสบปัญหาเป็นอย่างมากนะครับแก้ปัญหาก็คือ พยายามนะครับ ให้วัคซีนให้ยานะครับแล้วก็ทำความสะอาดคอกเขาบ่อยๆนะฮะ ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็มีบางตัวนะครับที่เป็นหวัดนะครับ ที่ไปตากฝนตากอะไรก็เป็นธรรมดาของสัตว์นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยตายนะครับตายไม่เยอะนะครับพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ คนเลี้ยงไก่นะครับไม่ว่าจะฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่นะครับหรือว่าเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็แล้วแต่นะครับก็ย่อม ต้องรักษานะครับชีวิตของพวกเขาให้ดีนะครับเอาใจใส่ดูแลนะครับ แล้วก็มันทำความสะอาดนะครับบริเวณโดยรอบนะครับพ่นยาฆ่าเชื้อ บ้าง 2-3 เดือนให้ยาถ่ายพยาธิพวกนี้นะครับเป็นเรื่องพื้นฐานนะครับสำหรับคนที่ เป็นมือใหม่นะครับ ผมก็เลี้ยงมาเกือบ2ปีนะครับเพิ่งเลี้ยงมา2ปีก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากศึกษาจาก ปศุสัตว์บ้างนะครับความรู้ที่ search หาได้นะครับก็เอามาลองใช้ดูมาปรับใช้ดู บางครั้งนะครับได้จากใต้คอมเมนต์ที่คอมเมนต์ลงใน YouTube นะฮะก็เอามาลองใช้ก็มันจริงของเขานะครับ ที่สำคัญก็คือประสบการณ์นะฮะในแต่ละช่วงในแต่ละวัยมันจะสอนเราเองนะครับถือว่าประสบการณ์เป็นครูของเรา นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ มาถ่ายบรรยากาศนะครับฟาร์มไก่พื้นเมืองนะครับหวังว่าโควิดนะครับจะหายไปจากโลกเราอย่างเร็วไวเร็ววันนั่นเองนะฮะก็จะทำให้ราคาไก่นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเพาะเลี้ยงอยู่ในตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าอีกสัก 2-3 เดือนข้างหน้านะครับ สถานการณ์บ้านเมืองเราดีขึ้นเนี่ยราคาไก่มันจะกลับมาดีอย่างแน่นอนนะฮะผมเชื่องั้นนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับถ้าไม่มีผู้ชมที่ชมอยู่ก็ไม่มีช่องผมในวันนี้นะครับฝากให้กำลังใจกันนะครับกด Subscribe กดติดตามช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ